รองเท้ากัด
รองเท้ามันกัด หนูก็เลยปิดนิ้วก็นี่ นิ้วก็
แตงกวาเต้น
ไม่น่ากับป้าดีกว่า
แมวไปบัง
เขาจะแข่งเต้นแอโรบิกกัน กวาโชว์สเต็ปเลยค่ะเอาแขนขาสู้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 ฮึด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 เอาเต้นเข้าไปเต้นเข้าไปฮึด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 เอาเต้นเข้าไปสุดเหวี่ยงโอ้สนุกเอาฮึดฮึดฮึดเอาแขนขาฮึดฮึด
คุณแม่ บายบาย มันคืออะไรอ่ะ มันไม่ใช่ถ่ายรูปแล้วมันคืออะไร
มันคือถ่ายวิดีโอครับ
อ๋อวิดีโอทำ
เอาแตงกวาโชว์ลีลาฮึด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 
โชว์โชว์ อ้าว แรงขึ้นแรงขึ้น
เอาแตงกิ้วโชว์ลีลา ฮึดฮึดฮึด โชว์ลีลาฮึดฮึดฮึด เอาสุดเวียงสุดเวียง
อ้าว บิดเอวบิดเอว วางหันไปทางป๊าป๊าสิลูก
ลูกป๊าป๊าจะมองไม่เห็น
อ้าวพักขานิดนึง
ทำ10 นาทีเราค่อยพัก1 2
อ้าวเพิ่มสเต็ปยกขา